ดูรถหนึ่งวันหนึ่งคืนไม่จริงครับ ไม่จริงครับ คือเขาเข้ามาดูรถที่เต็นท์นะครับ ผมพาเขาไปลองรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับเขาก็บอกเอาคันนี้เอาคันนี้ เอาเร็วที่สุดครับ ผมผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็เลย ก็เลยต้องขายให้เขาครับ คือมันมันรวดเร็วมากครับ ที่เขาบอกว่าหนึ่งวันหนึ่งคืนไม่จริงนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะเขาก็ซื้อแล้วครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนอีกแล้วนะคะ ในช่อง Premium Used Car By Ae Bangyai และวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่เต็นท์คุณหญิงอาณาจักรรถพรีเมียมที่เยอะที่สุด และดีที่สุดบนถนนกาญจนาภิเษก สำหรับวันนี้นะคะ ไม่ได้มาขายรถนะคะ วันนี้นะคะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe M Sport คันที่สองของเดือนแล้วค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เต็นท์คุณหญิง
ที่นี่มันดีมากนะครับอ๋อนายมันเคยซื้อที่นี่ครั้งแรกแล้วก็ไปใช้แล้วดีดีมากนะครับ
ครับ ดีมาก
ไปส่งมอบให้ลูกค้าขั้นตอนการขัดเคลือบเซรามิกให้ลูกค้า วี ไอ พี ของฝนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราขัดเคลือบเสร็จแล้วนะคะ เตรียมไปส่งรถกันค่ะไงนะคะฝนก็กราบขอบพระคุณนะคะ ลูกค้า ที่มั่นใจและก็ไว้ใจนะคะ ให้ฝนดูแลรถคันนี้อีกคันหนึ่งรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ว่าฝนจะไปส่งรถให้ใครที่ไหน สวัสดีค่ะ คุณเฟิร์น วันนี้คุณเฟิร์นมารับรถอะไรคะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู สองศูนย์ศูนย์ ไอ ค่ะ
รอบก่อนรับอะไรไปเอ่ย
เอ็ม จี ค่ะ
เอ็ม จี ใช้ดีไหมคะ
ใช้ดีค่ะ
ค่ะ รถคันนี้ค่ะ ตัดสินใจซื้อนานไหมคะ
ก็คือ วันเดียวก็คือตัด
คืนเดียว เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เซลล์ที่ขายรถให้คุณเฟิร์นและคุณหนุ่มกันนะคะ แต่ด้วยจรรยาบรรณเราอาจจะต้องขออนุญาตปิดหน้าเซลล์นะคะ
ดูรถหนึ่งวันหนึ่งคืนไม่จริงครับ ไม่จริงครับ คือเขาเข้ามาดูรถที่เต็นท์นะครับ ผมพาเขาไปลองรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับเขาก็บอกเอาคันนี้เอาคันนี้ เอาเร็วที่สุดครับ ผมผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็เลย ก็เลยต้องขายให้เขาครับ คือมันมันรวดเร็วมากครับ ที่เขาบอกว่าหนึ่งวันหนึ่งคืนไม่จริงนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะเขาก็ซื้อแล้วครับ ขอบคุณครับ
ด้วย
สินใจแล้วก็ซื้อแล้วก็จองมามาดูแล้วก็จองเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะบอกขอรีบที่สุด
<laughs> ด่วนที่สุดนะคะเอ่อวันที่มาดูสภาพรถเป็นไงบ้างคะ
จริงๆชอบนะคะ
ค่ะ
ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาลองให้ไปลองขับแล้วแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ชอบแต่ว่าแบบ
ค่ะ
ชอบทรงนี้มากกว่าชอบทรงสปอร์ตมากกว่า
อืม สปอร์ตมากกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันที่มาดูเมื่อกี้แวบไปดูรถหรือยังก่อน
ไว้ไปดูแล้วค่ะแบบเก็บงานเรียบร้อยมากสวยเหมือนใหม่มือหนึ่งเลย
สภาพเป็นไงบ้างคะ เรียบร้อยมากนะคะ เหมือนใหม่เลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้ามีคันต่อไปยังจะให้ที่นี่ดูแลไหมคะ
ก็พอนึกถึงคันที่สองนี่แหละค่ะเลยเลยแบบตรงมานี่เลย
ค่ะ
คันต่อไปก็คงไม่พลาดที่นี่
ต้องไปพลาดที่นี่นะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณเฟิร์นนะคะ กับพี่หนุ่มนะคะ ที่มั่นอกมั่นใจแล้วก็เลือกรถคันที่สองกับเราอีกคันหนึ่งยังไงนะคะ ให้เราดูแลเรื่องรถ ขอบพระคุณค่ะ
Say, I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.